มาครับก่อนไปเปิดกิจครับผมพอดีวันนี้ผมเติมยัดเข้ามานิดนึงนะครับก็จะมีพวกโปรโมชั่นแลกเชลนะครับแลกเชล100 200แล้วก็500อันที่จริงผมรอที่มันเป็นแบบคูณ2นะครับแต่ก็ไม่มีนะผมอยากเติมวันนี้วันเกิดคุณผู้ชมอย่างที่บอก วันนี้เราจะมาเปิดกิจฉลองวันเกิดนะครับคุณผู้ชมครับอ่ะเราเปิดพร้อมกันเลยก็ได้ทุกคนครับอันนี้สำหรับโปรแลกเชลนะครับเราจะเปิดพร้อมกันนะครับผมนะเข้ามาผมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจหน่อยนะครับผมนะใครที่ดูใน stream สดก็ฝากกดไลค์เหมือนกันนะครับใครยังไม่กดติดตามผมฝากกดติดตามด้วยคุณผู้ชมครับมา วันนี้เดี๋ยวมีเปิดนี้เสร็จเปิดกิจกันต่อนะครับ ปีใหม่นะทุกคนครับทั้ง LD ทั้ง MDL นะครับมาดูครับ8มา แล้วบราซิลอ๋อแบ็กซ้ายคาร์ลอสขอบวก5มา บวก5ไม่ใช่ด้วยคาร์ลอสอ๋อ ที่บอกว่าไม่ใช่เพราะว่าเห็นทรงผม ก็เลยคิดว่าเป็นคาร์ลอสอัลเบโต นะครับ นี่เป็นร่างที่แบบยังไม่ skinhead นะคุณผู้ชมมากิจนี้เราเล่นไปแล้วเพราะฉะนั้นก็ลุยเลยฮะ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับผมนะ61ตัวครับผมกิจนี้ตังเยอะคุณผู้ชม นะครับกิจนี้ตังค่อนข้างเยอะเลยนะครับ71ตัวครับพร้อมกับตังหมดนี่เลยครับ โอ้ my god ไม่มีการ์ดเลยนะคุณผู้ชม68ตัวครับ อ่ะอีก2ทีครับคุณผู้ชม ปึ้งมา69ตัวครับ การ์ดไม่มีทุกคนครับตังล้วนๆฮะ ผมได้ตั๋วมาทั้งหมดเนี่ย331ชิ้น31ตั๋วครับแลกใบนี้ได้1โอ้พอกดปุ๊บนี่คือมันขึ้นราคาเลยใช่ไหม2โอ้ได้2ครับคุณผู้ชม อันนี้แสน M ถ้าเกิดว่าผมจะเอาใบนี้ผมเอาแสน M ดีกว่าคุณผู้ชม นะครับจากที่ได้เปิดมาแล้วรอบหนึ่งคุณผู้ชมครับ ถ้า100,000 M เนี่ยเราเอาการ์ดมาเปิดไหมล่ะ ใบนี้ไหม มันการันตีบวก8ไงคุณ นะครับ3ใบคุณผู้ชมครับ มาดูฮะว่าการที่เราแบบไม่เอาแสน M เนี่ย จะคุ้มหรือเปล่าคุณผู้ชม3ใบครับ เปิดได้สัก200,000ผมก็ถือว่าผมคุ้มแล้ว ผมขอ104บ้างนะเพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยผมเอาไอคอน The Moment ไปแต่ผมชอบใบนี้นะ เพราะใบนี้มันได้แน่ๆประมาณ400,000นะครับถ้าแบบไม่เกลือจริงๆแบบเปิดได้นากาตะอย่างเงี้ย นะครับอย่างน้อยโซล่าอย่างเงี้ยนะครับเซดอฟเนี่ยมัน400,000อยู่แล้ว นะครับมา รับมาวันนี้ 10,000 บาท1ล้าน FC คุณผู้ชมเติม 4,000 ได้ฟอเรียนเวิร์ดคุ้มไหมครับคุ้มเดี๋ยวฮะ เวิร์ดเท่าไหร่120กว่าเลยเปล่า อันนี้ถามหรือขิงนะเท่าดี ไปครับ ที่จริงมันให้บวก5มาก็โอเคนะ ให้บวก1มาทำไมครับเนี่ย โอ้เราไม่ไฟด้วยครับคุณผู้ชมกรานิตชาก้าครับตัวนี้ก็เอานะ เบิ่มเบิ่มมาคุณผู้ชม สัก300,000มาก่อนเลยไหม มันมีใคร300,000ได้บ้างวะคุณผู้ชม ฝรั่งเศสครับผมโอ้โหไม้ไม่ยองฮะ ไม่ก็118นะ วัตถุดิบตีบวกชั้นเยี่ยมมาแล้วครับ 73,600M สวยอยู่สวยอยู่มาครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจากการ์ดเกลือๆก่อนแล้วกันครับมาใบนี้อันที่จริงเนี่ยถ้าเกิดว่าแลกเป็น M เนี่ยจะได้ประมาณ 100,000M ใช่ไหมทุกคนครับแบบหักภาษีอะไรแล้วเรียบร้อย นะครับมาดูว่าผมตัดสินใจถูกหรือเปล่า นะครับ มา3ตัวได้สัก150,000ครับผม happy นะรวมกันนะ มาดูครับสปอตไลท์บราซิล ST มันคงไม่ใช่ริชาริสันหรอกมั้ง ไม่ใช่จริงด้วยฮะ ดานิโล25,000คุณผู้ชม นะครับ ไปต่อครับคุณผู้ชม อ่ะอย่างน้อยผมได้เปิดมากกว่าคนอื่นนะเพราะว่าผมเลือกใบนี้มาครับสปอตไลท์อีกแล้วบราซิลอุ้ยรอบนี้ RM เหรอ อุ้ย เฮ้ยอันนี้ได้นะคุณราฟินยาครับ 160,000ใครจะเลือก 100,000M นะ ลองมองหาใบนี้ดูฮะคุณผู้ชม ไม่แย่ครับ119ราฟินยาครับ แต่ทำไมมันแบบบราซิลกับสปอตไลท์ออกรัวๆเลยวะเนี่ยสปอตไลท์โอ้ย BTB อิตาลีแบ็คขวาเหรอซัมบรอสปะ ซัมบรอสไม่ใช่ครับผมนะเดชิริโอทำไมกระตุกวะคุณผู้ชม มา คุณผู้ชม เติมหมื่นพี่ว่าได้เท่าไหร่ถึงจะคุ้มครับ ยูโร ออสเตรียแบ็คขวาเหรออาราบามีไหมวะปีเนี้ย อุ้ย เชี่ยใครวะเนี่ย มันต้องอ่านว่ายังไงวะเนี่ย สำหรับผมอะใบสุดท้ายเกิน2 ล้านผม happy รวมๆผมขอ3 ล้านแล้วกันวันเนี้ย นะครับ ถ้ามากกว่า3ผมถือว่าโอเคสำหรับผมนะคนอื่นผมไม่แน่ใจนะฝ่ายยู สเปน กองกลางฟาเบียนลุยขอบวก8ได้ปะ8โอ้โหบวก6บวก718โอ้โห122เหรอเอาเป้ไปพี่เป็นของขวัญวันเกิดโอ้โหสาธุเลยฮะ ผมนี่สาธุให้ไวเลยฮะคุณผู้ชม ไปฮะ เป้ไม่เป้ตอนนี้ขอบวก8ก่อนคุณผู้ชม มา LN อิตาลีเมาดินี่ขอ8ได้หรือไม่เก้าหือโอ้โหบวก6ไอ้บ้า4 ล้านล้าน เหลืออยู่แสนเดียว โอ้โห ดวงผมที่ถูกโฉลกกับเมาดินี่จริงๆนะ เปิดกิจซีซี2ใบมันได้เมาดินี่2ใบ666เลย จะรวยอยู่แล้ว ผมจะรวยอยู่แล้วเมื่อกี้4ล้านมาคือจบแล้วที่เหลือของแถมแล้วนะ ใช่ไหมคุณผู้ชม ที่เหลือนี่คือของแถมแล้วนะ ยูโรครับโครเอเชียปีก เปริซิตเหรอเฮ้ยได้อยู่นะโอ้โหบอกหก กูจะหลุด คือแต่ละตัวมาดีนะเว้ย เพราะว่า rate มันโอเคนะครับหมายถึงตัว แต่ rate 8มันไม่มาว่ะ เชี่ยกูท้อเลยเปิดเมื่อวานนี้8รัวๆเลยนะคุณผู้ชม วันนี้ตัวดีแต่8ไม่มาเลยว่ะ อ่ะใบนี้ปกติจะได้ประมาณสัก 400,000 ครับถ้าเกิดว่าผมเลือกใบ TM ครับ แต่ผมขอเปลี่ยนบรรยากาศมายูโรบ้างครับ104ขั้นต่ำ119ครับคุณผู้ชม ถ้าเกลือเดี๋ยวครั้งหน้าที่ผมเปิดเดี๋ยวผมจะกลับไป The Moment นะ มาดูครับ อันนี้8แล้วนะฮะ ฮอลแลนด์ 290,000 ฮะ ขายออกหรือเปล่าครับฟาบุกเก้น 300,000 เฮ้ย เชี่ยหมดแล้วเหรอวันเนี้ย ถ้าเกิดว่าไปสุดท้ายไม่ออกนี่กูแตกแน่เลยเนี่ย ครับคุณผู้ชมไปสุดท้ายแล้วมานั่งคัดกันรัวๆหน่อยหลักๆวันนี้ครับต้อง2 ล้านแล้วว่ะคุณผู้ชม ถ้าไม่2 ล้านอัพเดี๋ยวผมแตกแน่ฮะ โอ้โหเมาดิดี้มาก็ไม่8ตัวอื่นมาก็ไม่8แต่อันนี้การันตีบวก8คุณผู้ชม วันเกิดทั้งที เบิ่มเบิ่มหน่อยคุณผู้ชม3 2 1 Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday โอ้โหฮอลแลนด์ เชี่ยดุมฟี่เหรอ ดุมฟี่แพงปะ หล่อ25 2 ล้านได้อยู่ ก็ไม่แย่คุณผู้ชม ก็โอเคมันก็ตามเป้าของเราที่เราคาดไว้อยู่แหละ นะครับเรทประมาณนี้อย่างน้อยมันก็แบบไม่ล้านถ้วนน่ะคุณผู้ชม ใช่ครับไม่แย่แต่ก็ไม่ว้าวครับ125ผมว่า stat boost มันเยอะอะ มัน boost ได้แค่อินเตอร์กับฮอลแลนด์ครับหลักๆนะ ไม่ย้ายมาแบบสักแมนยูเห็นว่าราคาจะได้กระโดดเลย อ่ะประมาณนี้ครับ stat รวม boost ก็ถือว่าเก่งเหมือนกันนะครับ boost ต่อได้140ทั้งคู่ครับอย่างที่ผมบอกครับวันนี้ได้ประมาณกลมๆ3ล้านนะคุณผู้ชม3ล้านเท่ากิจแรกที่เราเปิดรอบแรกที่เราเปิดเลยแต่รอบนั้นคือ8มันมาเยอะแต่รอบนี้ก็ โอ้แทบไม่มาเลยการ์ดลุ้นเนี่ย ประมาณนี้ครับผมนะฝากกดไลค์ผมด้วยคุณผู้ชมครับเพิ่งจบไปสดๆร้อนๆครับผมนะสำหรับ FC Pro Champion Cup 2024 นะครับวันนี้นั่งดูแข่งกันครบทุกคู่เลยนะครับปรากฏว่าวันนี้ทีมไทยของเราพ่ายไปนะสำหรับทีมแกรสก็ไม่เป็นไรครับผมนะยังไม่ถือว่าตกรอบนะครับแค่ล่วงไปสายล่างนะครับวันพรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีการแข่งขันแบบอีกเยอะนะครับซึ่งพรุ่งนี้ทีมไทยแข่งครบทุกคู่พรุ่งนี้น่าสนใจมากนะครับผมนะยังไงก็ฝากติดตามไปด้วยฮะสำหรับรายการนี้แล้วก็ที่สำคัญครับผมในระหว่างการแข่งขันเนี่ยมีแจกโค้ดด้วยซึ่งโค้ดเนี่ยโคตรดีนี่เลยครับสำหรับโค้ดที่ผมได้ในวันนี้นะครับผมนะมีทั้งตังมีทั้งการ์ด คือตังเนี่ยเฉพาะเงิน BP ทุกคนครับ 20,000 ล้านทุกคนนะผมเรียกได้ว่าแบบจุกๆไปเลยนะครับแข่งทั้งหมดเนี่ยประมาณ7วันใช่ไหมถ้าเกิดว่าแจกแบบนี้ทุกวันโอ้โหร่ำรวยครับแล้วก็ไอ้พวกการ์ด110เนี่ยผมบอกเลยว่าการันตีแบบหลักหลายพันแน่นอนนะสำหรับการ์ดก็ถือว่าแจกหนักพอสมควรนะฮะใครที่แบบเอ้ยอยากดูอยากได้การ์ดอยากเติมโค้ดฟรีๆแบบนี้มารับชมกันได้ครับผมนะสำหรับการแข่งขันนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยฮะถือว่าเป็นอีกหนึ่งรายการที่แบบสนุกมากแล้วก็ได้เชียร์ทีมชาติไทยด้วยนะครับ